เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey และคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาทุกคนครับวันนี้นะครับผม Community Day พิเศษนะครับของเจ้า Mudkip นะครับผมมิสึโกโร่ปะจำชื่อไม่ได้สักทีนะสงสัยต้องยอมเปลี่ยนโปเกมอนโกเป็นภาษาไทยนี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนเอ่ยเสาเยอะไหมครับผมอันนี้เป็นที่เลื่องลือของจังหวัดชลบุรีมากๆนะครับผมคือเกาะลอยนะฮะน่าจะมีคนเล่นโปเกมอนโกเยอะมากๆนะครับผมไม่แน่ใจว่ายังไงแต่ผมลืมเอาบอลมาเว้ยวันนี้ <laughs> แล้วมันจะจับไม่ได้แน่เลยทุกคนถ้าไม่มีบอลน่ะนี่ถ้ามีบอลมันคือสวรรค์มากๆเลยนะเว้ยแล้วผมดันลืมเอามาทุกคนตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะผมขาดอีกสี่นาทีนะยังไงเดี๋ยวรอก่อนนะครับผมมาดูกันว่าตรงนี้จะมีคนเปิดรัวพึบพับเลยหรือเปล่านะฮะรอสักครู่หนึ่งนะครับผมขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะขับรถมาจอดค่อนข้างร้อนนะครับผมอากาศร้อนมากทุกคนดูข้างหลังนะครับผมต้องใส่เสื้อเล่นเลยครับไม่ไหวนะฮะร้อนสุดๆเลย quest มาแล้วครับผมนี่คือ quest ที่เราซื้อมานะครับบ่ายสองตรงนะครับผม power up สิบครั้งนะจับสิบห้าตัวแล้วก็ make night two นะครับมาเยอะจัดๆเลยทุกคนขออนุญาตนั่งเล่นก่อนแล้วกันนะครับผมมันไม่ต้องเดินเล่นเลยมั้งวันนี้ <laughs> ผมไม่ต้องเปิดน้ำหอมยังได้เลยมั้งเนี่ยทุกคนโอ้โห อย่างอ่อน make night two โยนอะไรของผมเนี่ยโอ้ที่มันเยอะมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินวนๆไปนิดนึงนะทำ quest ไปด้วยนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีตัวให้ transfer เลยรู้สึกว่าจะเคลียร์กระเป๋ามานะครับเดี๋ยวจับตรงนี้แหละสิบตัวค่อย transfer ไปนะครับผมไม่มีคนเปิดน้ำหอมเลยอ่ะเขาไม่มากันหรอครับหรือว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่เล่นจริงๆแล้วแค่คนผ่านทางมาแล้วก็ขอเสาไว้เฉย <laughs> ตอนนี้หนึ่งนาทีแล้วครับถ้าเล่นเขาน่าจะเล่นกันแล้วปะนั่นน่ะสิครับผมไม่มีเลยฮะ เงียบมากๆเลยนะครับแต่เสาเยอะมากเลยนะแต่เวลาบ่ายสองนี่มันร้อนมากๆเลยนะทุกคนคือผมนั่งในศาลาผมยังร้อนเลยอ่ะคือมันก็มีร่มให้พักอย่างศาลาที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้แหละครับผมมันก็มีกระจายกระจายอยู่ทั่วๆนะครับแต่ว่าอากาศมันร้อนมันไม่ได้เป็นแบบทางเชื่อมเหมือนที่ผมเล่นที่มอทออะไรเงี้ยทุกคน Shiny จะมาบ้างไหมผมเอานี่จับเลยแล้วกันนะครับบอลแดงเพราะว่าผมลืมเอาโปเกบอลพลัสมาครับผมผมดองบอลแดงไว้กิจกรรมใหญ่เดือนนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันที่สยามนะเป็นจุดพิเศษของประเทศไทยแล้วนะมีสามที่นะครับผมคือสยามเชียงใหม่แล้วก็ภูเก็ตครับผมเดี๋ยวเราไปที่สยามกันนะครับรอบนี้นะเดือนนี้คือวันที่ยี่สิบสามนะครับผม Community Day ของไอ้น้องหมีนะครับผมเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีประกาศอะไรพิเศษของ Official หรือเปล่านะยังไงเจอกับผมได้นะครับผมไปแน่นอนนะครับผมวันที่ยี่สิบสามที่สยามนะเจอกันก็เข้ามาทักทายนะครับผมถ้ามีโค้ดเอามาแจกก็มาร่วมสนุกนะครับผมก็เดี๋ยวเอาโค้ดแจกให้นะครับผมเป็นโค้ดรับของฟรีนะจาก Niantic เลยนะครับเดี๋ยวผมขอทำ quest นี้ให้เสร็จก่อนนะครับไม่มีคนกดเลยจริงนั้นผมต้องกดไอ้นี่แล้วทุกคนต้องกดน้ำหอมนะฮะใช้ ไม่นี่ครับผมหลายตัวแล้วเนี่ยกี่ตัวแล้ว เรามีเคาน์เตอร์ช่วยนับอยู่นะครับพอดีมี quest นะครับผมเจ็ดตัวแล้วครับผม Shiny ยังคงไม่มานะครับใช้ ไม่นี่ครับผม แปดตัวแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปตรงอื่นกันดีกว่าครับเดี๋ยวน้ำหอมมันไม่มีประสิทธิภาพนะครับผมว่าเวลาเราเปิดน้ำหอมแล้วไม่เดินเนี่ยฮะมันไม่ค่อยเกิดแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับผมเขาปรับน้ำหอมกลับมาอย่างที่ผมแจ้งไปในคลิปที่เราแล้วนะครับผมเราต้องเดินด้วยนะไปทางไหนดีเราเดินวนไปทางนี้แล้วกันเนาะวนทางซ้ายนี้นะครับตัวที่เก้านะครับแต่ตรงนี้วิวทะเลเลยนะทุกคนใครมาเที่ยวแล้วแบบอยู่แถวๆนี้นะครับแล้วอยากเล่น Community Day ก็แวะมาได้นะเป็นสถานที่เล่นที่แบบว่าได้จริงจังเลยอ่ะแต่ว่าไม่มีคนเปิดน้ำหอมมา <laughs> มีสาวเยอะมากนะครับผมถ้ามีคนเปิดน้ำหอมนะคือแบบฟินอะหรือว่าช่วงนี้มันสงกรานต์คนเลยกลับบ้านกันหมดฮะหมายถึงแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับบ้านต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับผมตรงนี้มันเลยเงียบนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เดินเข้าไปริมทะเลนะครับผมถึงตรงนี้ก็ไปถ่ายวิวริมทะเลซะหน่อยนะฮะนี่เป็นท่าเรือน้ำลึกใช่ไหมครับผมที่เขานั่งไปเกาะสีชังกันนะฮะตรงนี้นะครับโอ้โหเต็มเลย ใช้ มาแล้วครับผม Shiny ตัวแรกนะครับนี่ทุกคนข้างหลังผมนะครับ เป็นท่าเรือนะครับไป เกาะสีชังนะครับมาเล่นริมทะเลกันเลยครับวันนี้นะครับผม ขอดีๆหน่อยตัวนี้เก่งมากเลยนะทุกคนเป็นตัวที่แบบว่า ควรค่าแห่งการเก็บมากๆนะครับผม อีกสี่ตัวเราจะผ่าน quest นะเดี๋ยว power up ก่อนนะครับผมหาสี่ดาวนะครับ เรา power up ตัวไหนตัวนี้เราเต็มยัง ยังหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับผมโอเคแล้วจับอีกสี่ตัวเท่านั้นนะครับ transfer ได้ยังสิบตัวเนี่ยถึงแล้วขออนุญาตเช็คแบบนี้เลยแล้วกันครับ นอกนั้นมันทิ้งไปหมดแล้วทุกคน ตัวนี้เก่งมากนะ พี วี พี ดีมากนะ ไอ วี ร้อยสำหรับ พี วี พี อะครับผมแต่ละลีกนะ นี่มันเล่นลีกล่างกับลีกกลางครับผมลีกบนไม่น่าจะได้ครับจะเดินวนไปทางโน้นกันนะครับผมวนขวาได้หรือเปล่า ถ้าตามรูปมันได้เว้ยแต่ว่าไม่รู้มันเป็นลานจอดหรือเปล่าเดี๋ยวเดินเลาะตรงนู้นไปนะครับผมฟินๆไปนะ วิวทะเลนะครับ <laughs> เหนียวตัวอยู่แต่ไม่มีคนเล่นเลยครับทุกคนเพราะว่าเราสังเกตจากอะไรเราสังเกตจากน้ำหอมครับไม่มีคนเปิดน้ำหอมเลยไม่มีเลยครับ <laughs> หรือเขาไม่มากันเพราะมันร้อนหรืออะไรนะไม่มีเลยครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนั่งตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับดูวิวทะเลไปเออทะเลอยู่หลังผมไงอะไรเงี้ยมีเก้าอี้มีโต๊ะพอดีนะครับผมอีกแค่ตัวเดียวนะครับผมกลิ่นทะเล ใส่หน้ากากยังได้กลิ่นเลย <laughs> สุดยอดเลยทุกคน วิวสวยๆแจ่มๆนะครับเรียบร้อยนะฮะสำหรับ quest หน้าแรกนะครับผมจำได้ว่าอันต่อไปมันมี transfer ผมเลยยังไม่ทิ้งนะฮะวันนี้อาจจะถ่ายไม่เยอะนะทุกคนครับพอดีมันร้อนมากเลยครับผมแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นที่อื่นเพิ่มนะฮะเดี๋ยวเล่นแค่จุดนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายแล้วก็ปิดคลิปไปเลยนะครับผมให้จบแล้วก็อีโวไปก่อนที่จะเล่นครบสามชั่วโมงเลยนะครับวันนี้นะเพราะตัวนี้ผมมีแล้วนะครับถ้าได้ร้อยก็ดีแหละแต่ว่าก็ คงจะไม่ได้แบบถ่ายจริงจังยาวๆนะครับถ่ายให้ดูจุดตรงนี้เฉยๆนะครับมันก็มีแค่นี้พาไปวนต่อนะครับผมก็น่าจะครบรอบพอดีนะนี่เป็นจุดนั่งที่ร้อนทุกคนเห็นไหมมีต้นไม้ก็จริงนะฮะแต่ร้อนนะครับผม เนี่ยตอนนี้แบบหลังเต็มไปด้วยแดดเลยเห็นปะ <laughs> ยังโชคดีไงที่เสื้อมันแบบเออกันได้นะแต่ก็ร้อนอะเอาเสื้อสีขาวมาดีกว่าป่ะวะ <laughs> นี่ครับทุกคนมี transfer สิบตัวนะครับผมแล้วก็อีโวสามตัวนะ โอเค transfer สิบตัวอ่าขออนุญาตเป็นหนึ่งดาวก่อนแล้วกันนะฮะเมื่อกี้อย่าดูแล้วนะครับแล้วก็สองดาวนะครับผม เนี่ยอันพวกนี้คือผมทิ้งหมดเลยนะครับผมสิบตัวก่อนนะผมจำไม่ได้ว่ามีอีก quest หรือเปล่านะครับผมกระเป๋าผมยังว่างอยู่นะไม่เป็นไรนะครับอีกห้าสิบตัวนะครับผม ร่างสองแล้วเหรอครับเนี่ยร่างสองอย่าลืมให้สับปะรดนะครับเราเสียตังค์ไปแล้วนะครับผม <laughs> จะได้คุ้มๆหน่อยได้ลูกอมเพิ่มขึ้นเป็นแบบเท่าไหร่อันนี้สิบลูกอมใช่ไหมฮะเดี๋ยวร่างสามจะได้เป็นยี่สิบลูกอมเนาะจริงๆ Community Day แต่ละรอบเนี่ยเราควรจะเปิด Mega ไว้นะครับผมที่มันเป็น boost ธาตุนั้นนะมันจะได้แบบลูกอมเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมน่าจะไม่เปิดครับผมมีเยอะแล้วนะแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็รับบอลเนาะทุกคนนะมาเล่น Community Day นะครับสองอย่างที่ต้องทำนะครับผมรับบอลฟรีนะฮะสามสิบบอลนะแล้วก็ถ่ายรูปด้วยนะครับตอนนี้ผมรับเลย quest วันนี้นะครับผม แล้วผมต้องเล่นกับ buddy ด้วยนะ พอดี buddy ผมเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยครับแบบนึงนะครบ research พอดีเลยอ่ะเอากาลากาล่า shiny มาโชว์สิ เอ้ย shiny โอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บ <laughs> โอ้อะไรมันจะดวงดีปานนี้ครับผมผมมีแล้วนะแต่ว่าก็ดวงดีอยู่ก็ดีครับผมหลุดธีมซะงั้นนะฮะได้ตัวนี้มาครับผมดีมากเลยฮะผมจะต้องเริ่มหมุนเสาแล้วทุกคนเฮ้ยมีคนเปิดน้ำหอมแล้วหนึ่งคนนะครับผมขออนุญาตใช้เบอร์รี่ไปก่อนนะครับเพราะจะได้ quest เสร็จนะแล้วผมจะหมุนเสาแล้วครับแต่ก่อนหมุนเสาผมจะไปรับไอ้บอลก่อนนะครับผม Hyper Ball ฟรีสามสิบลูกนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้รับนะครับเพราะกระเป๋ามันจะเต็มไวมากๆนะแล้ววันนี้ผมไม่มีโปเกบอลพัดด้วยครับผมทำไมวันนี้ไม่มี Hyper Ball ฟรีอ่ะ อ๋อนี่ไม่ใช่ Community Day แบบเต็มๆใช่ไหมมันเป็นแค่ commu พิเศษเขาเลยไม่ให้ไอ้นั่นเหรอเดี๋ยวผมรีแป๊บนึงนะทุกคน มาดูกันว่าจะมีบอลให้รับหรือเปล่านะครับปกติมันจะมีบอลให้สามสิบลูกนะทุกคนแล้วก็ถ่ายรูปได้ห้ารูปใช่ไหมครับผมแต่เมื่อกี้ไม่มีนะอ่านี่มีโปเกมอนกีบัคนะทุกคน รับกันเลยนะฮะอ่ะเต็มเรียบร้อยกระเป๋าเต็ม เฮ้ย ใช้ ไม่นี่ครับผมมอนเกิดเยอะอยู่นะทุกคนแม้ว่าเราไม่เปิดน้ำหอมก็เล่นได้นะคือตามเสาพวกนี้มอนมันเกิดอยู่แล้วนะครับทุกคนเข้าใจคำว่าเย็นแบบร้อนๆไหมลมมันพัดเยอะแต่ลมเป็นลมร้อน <laughs> เหนียวเหนียวนิดนึงนะครับผมตรงนี้มีสามยิมแต่เสาเยอะมากนะครับนึกว่าจะใช้นี่บ้าเอ้ยใช้ ไม่นี่ครับผมอ่ะได้เวลาหมุนเสาแล้วทุกคนผมไม่หมุนเสาเมื่อกี้เพราะว่าผมจะรับ Hyper Ball นะแต่รู้สึกว่ามันเต็มหนักจัดเลยนะครับโอเคสามเสาดูซิมีอะไรบ้าง quest มาคลิปหมดเลยหรือเปล่าสุดยอดมากครับผมโอเคเราเดินวนไปนิดนึงนะฮะมา เดินวนไปตรงนี้นะครับ โอ้ มันมืดจนแสงมันไม่สู้เลยสักครู่นะฮะแสงมันปรับกลับมาทุกคนครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิวแบบริมทะเลตลอดเลยนะผมทั้งเส้นนี้เลยนะใครที่มานั่งชิวๆก็บายเลยนะผมก็มีคนมานั่งแบบเหมือนมาแบบพักผ่อนนะครับเยอะมากนะครับมันมีเก้าอี้ให้นะแล้วเก้าอี้ก็ส่วนมากจะอยู่ในร่มนะยกเว้นตัวที่ผมนั่งเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยมันไปเกิดในน้ำเต็มเลยวะยืนในน้ำได้ด้วยนะ เป็นลูกออสหรืออะไรเนี่ยโอเค เดินวนไปตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราไปพักศาลาข้างหน้านู้นกันนะครับใช้ อีกตัวหนึ่งครับผม Shiny มาน้อยจังเลยโอ้อยากได้โปเกบอลพัดไอ้วันที่ควรเอามาไม่เอามาวันที่ไม่ควรเอามาดันหยิบมาไอ้บ้าเอ้ยโคตรเศร้าเลยวัดเกาะลอย ผมขึ้นไม่ไหวอะทุกคนวันนี้เหนื่อยมากเลย <laughs> อ่ะหมุนเสาเพิ่มนะครับหนึ่งกระเป๋าเต็มแล้วว่าทุกคนมีอะไรทิ้งได้บ้างเนี่ยนี่นะครับตรงนี้เป็นศาลาพักผ่อนนะครับ มีวิวทะเลเหมือนกันนะครับผมด้านหลังผมนะ โอเค แปดร้อยกว่าลูก คอมมูน่าอืมมันเต็มแบบแน่นเลยทิ้งอะไรไม่ได้เลยทุกคน ต้องขยายกระเป๋าแล้วครับ rare candy ให้ใครได้บ้างฮะเซคอมไหม โอ้เซคอมีเยอะแล้วฮะเลอชิเลมเขียนไงวะอ๋อเจอแล้วนะฮะ เยอะอยู่แล้วอะ ผมให้ใครได้บ้างวะที่มันมีลูกอมน้อยๆฮะแล้วมันใช้เล่นนะฮะดักไลยิ่งมีเยอะมิวทูยิ่งมีเยอะเลย กีฬาติน่าเหรอ กีฬาติน่าโอเคให้กีฬาติน่าไปเลยครับงั้น จริงๆก็เอาไว้ให้ตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ผมไม่รู้จะให้ใครอะแล้วก็ยังไม่มีตัวดีๆมาเลยนะครับก็เลยตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะกีฬาติน่าไปก่อนนะครับผมมายืนเล่นตรงนี้แล้วกัน Shiny จ๋ามาเพิ่มหน่อยลูกนี่ผมวนครบแล้วนะ แต่ว่าข้างนอกอ่ะมันร้อนมากนะครับมันไม่มีที่แบบให้เดินล่มๆนะครับผมวนตรงนี้ไปอีกได้เหรอมันร้อนมากเลยทุกคนจริงๆที่เล่นมันก็มีแค่นี้ครับผมวนมานะครับเพราะว่าตรงที่เป็นที่พักที่เป็นศาลามันก็มีแค่โซนนี้นะไอโซนที่เห็นข้างนอกเนี่ยคือมันเป็นแบบทางแบบขับรถเข้ามานะครับมันไม่มีที่พักไม่มีที่อะไรแล้วผมเห็นปะเนี่ยตรงนี้เป็นสะพานยาวๆนะฮะตรงนี้เราก็วนไปแล้วไงเนี่ยอันนี้คือไอที่ท่าเรือที่ผมให้ดูเมื่อกี้ถ่ายให้ดูข้างหลังเรานะครับผม โอเคครับผมตอนนี้จับครบสิบห้าตัวแล้วฮะ Shiny ก็มาน้อยมากๆนะครับผมลูกอมนะแล้วอีโวสามตัวนะครับผมอีโวนี่มัน skip ไม่ได้อะ <laughs> ใช้ไม่นี่อีกแล้วตอนนี้มาแค่ตัวเดียวเองเหรอครับ Shiny ใช่เลยครับมาตัวเดียวเอง จริงๆมันน้อยนะรอบนั้นบานาก็น้อยนะทุกคนมันน้อยกว่า Community Day ปกติเยอะมากเลยครับหรือว่ามันเป็นแบบ rate ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ มันยากเหมือนตอนที่ผมไปเล่นไอตัวสล็อตเลยทุกคน ครบแล้วเนี่ยต้องรีบ อีโวแล้วครับผมจะได้ไปทำหน้าต่อไปนะฮะผมไม่แน่ใจว่าผมมีตัวดีๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะเดี๋ยวเรา อีโวตัวของ Shiny ไปเลยนะครับผมทำไมตัวนี้จับยากจัง ไอ วี ร้อยป่ะเนี่ย <laughs> มีคนเปิดเสาอยู่เสาเดียวเลยนะครับยังไม่มีคนเปิดเพิ่มนะแปลว่าก็ไม่ได้มีคนมาเล่นเยอะขนาดนั้นนะเดี๋ยวเราขออนุญาตหาตัวสี่ดาวเออสี่ดาวยังไม่น่ามีอ่ะสามดาวก่อนละกันนะแล้วก็แอนอย่างนี้นะฮะมัดคลิปนะแล้วก็โชว์อย่างนี้เลยครับผม ตัวนี้ดีไหม มีตัวนี้ฮะแปดเก้าตัวนี้ครับผม เอ่อเก้าแปดเก้าหกเก้าสามครับ เก้าแปดเก้าหกอ่านี่วัวไปแล้ว <laughs> อ่าเมื่อกี้หรือเปล่าถ้างั้นนะครับ อันนี้เก้าหนึ่งครับน่าจะต้องตัวนี้ครับผมตัวแรกนะฮะ อีโวไปเลยนะครับผม เนี่ยถ้ามีบอลมันก็จะดีอย่างที่ว่าตอนนี้เราสามารถ อีโวได้นะฮะแล้วก็ใช้บอลจับไปด้วยไงเออ ซึ่งมันรอนานมากทุกคนดูสินะครับมันควรจะกด skip ได้หรืออะไรสักอย่างนะครับมันนานเกินไปครับสำหรับแอนิเมชันนี้นะเมื่อก่อนเอ่อฟักไข่ก็นานอย่างเงี้ยแหละตอนนี้ฟักไข่เขาปรับไปแล้วนะครับเหลือไอ้นี่แล้วไม่รู้จะปรับเมื่อไหร่ <laughs> เฮ้ยตัวนี้เลย สวยปลดเด็กครับผมผมยังไม่ได้ปลดเด็กร่าง Purify นะดีเลยครับแล้วเดี๋ยวเราก็ อีโวตัวนี้ร่างสามไปด้วยนะครับผมเพราะเราจะปลดเด็ก Purify นะชอบครับผมชอบเก็บอะไรพวกนี้ให้มันครบๆนะครับเนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้ อีโวเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งฮะตัวไหนก็ได้ครับผมมันไม่มีตัวไหนดีๆแล้ววะเอาตัวนี้แหละเฮ้ยเรา evo shiny ไปเลยได้ปะตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราไม่อยากพิมพ์เราก็ใส่อย่างนี้ได้นะครับผม โอ้น้อยมากเลยอ่ะผมมี shiny แค่นี้เองเหรอเนี่ยไอตัวนี้นึกว่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับโอเคไปครับมี shiny น้อยมากเลยนะผมคิดว่ามีแบบเป็นสิบตัวนะครับตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เป็นตัวที่เก่งนะอย่างที่บอกนะทุกคนถ้ามันดีมากนะครับ รางวัลนี้น่าจะเป็นตัวธรรมดาครับเออมีคนมาถามผมผมดอง Rocket Radar ยังไงนะครับสำหรับเรดาร์บอสนะก็นี่แหละครับผมทุก commu ผมก็ไม่ได้ใช้เลยครับได้มาก็เก็บได้มาก็เก็บนะครับไม่เคยเอาไปใช้เลยครับผมผมไม่ได้อยากได้ Shadow Shiny ขนาดนั้นนะผมแบบเก็บไว้ทำ quest ซากากินะมันง่ายดีนะครับถ้าใครสังเกตผมทำคลิปแรกๆคือผมเติมเงินเลยนะสี่สิบบาทใช่ไหมครับเพื่อได้เรดาร์อันหนึ่งหรือเปล่าจำไม่ได้น่าจะสี่สิบบาทนะมันรู้สึกว่าไม่คุ้มค่าเลยนะอันนี้คุ้มแล้วนะครับดองไว้เนี่ยแหละ <laughs> มันยังไม่มีตัวไหนโดนๆแบบว่าเฮ้ยตัวนี้อยากได้จริงๆอ่ะเออก็เลยยังไม่ได้แบบล่าจริงจังขนาดนั้นนะครับผมสาม Curve Throw transfer สิบตัวจัดไปครับมีเยอะเลยฮะ หนึ่งดาวนะฮะ และสองดาวนะครับผมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบนะครับผม ตัว อีโวหนึ่งตัว มัด มัดคลิป ล่างนี้นะครับ จัดประโหลูกอมก็เรียกว่าไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> สองร้อยกว่านี่ถือว่าไม่เยอะนะครับผม น้อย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 เทียบกับตัวอื่นๆแล้วเป็นพันลูกเลยครับจริงๆไม่น่าโวตัวนี้เลยเพราะเราจะปิดคลิปด้วย shiny นะครับธรรมเนียมช่องเรานะครับผมร้อยหนึ่งก็ร้อยหนึ่งไม่เป็นไรนะฮะเนี่ยครับท่าดีมากเลยนะทุกคนแล้วเล่นคู่นี้เลยนะ Mudkip ไม่ได้เป็นตัวที่เล่นน้ำคู่นะครับผมเล่น Mud Shot กับ Hydro Cannon นะฮะ ท่าอื่นรู้สึกจะไม่ดีเท่าไหร่นะฮะ Water Gun ก็รู้สึกจะไม่โอเคนะจะไม่เร็วเท่า Mud Shot นะฮะเล่นคู่นี้คือโหดมากนะครับผมใช่ไหมใช่สิอ่าเล่นคู่นี้เลยนะครับเนี่ยตัวที่ผมเล่นบ่อยๆคือตัวนี้นะครับโอเค อีโวไปแล้วเนาะแล้วก็ Curve Throw นะครับผม ไหนเนี่ยแล้วมอนไปไหนหมดเนี่ยไม่เกิดเฉยเลย เคิร์ฟเกตเคิร์ฟอ้าว เกตเคิร์ฟโอเคตรงนู้นไม่เดินให้ดูแล้วนะครับมันร้อนมากเลยครับผมไม่มีอะไรนะที่เลาะเข้าไปนะฝั่งนู้นนะครับ ไปหน่อยก็ได้ไปไปไหนๆก็มาแล้วเออไม่ได้มาบ่อยๆ <laughs> นี่นะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเลาะอันนี้ไปนะครับที่มันเป็นเอ่อตัวเขาเรียกว่าอะไรทะเลแล้วก็วนไปนะครับผมเดินให้ครบเดินให้ครบไหนๆก็มาถึงแล้วไงใช้ไม่นี่ครับผมทำไมผมได้ลูกอมมันน้อยจังใช้สับปะรดสักหน่อยก็ได้นะฮะของเต็มพอดีอ้าวโยนอะไรของผมเนี่ยโอเคตรงนี้ก็มีที่นั่งนะครับผม แต่ไม่ค่อยร่มเท่าไหร่นะตอนนี้ยังร้อนอยู่อาจจะเย็นๆอาจจะอากาศดีมากๆเลยนะครับ ฮะ โอ้ตรงนี้มีทางลงไปไอ้ตรงบริเวณพื้นเกาะด้วยฮะนี่นะ ไม่รู้ลงได้ขนาดไหนอะ เห็นพื้นเลยอะ มีไอ้หอยเปรียงเหรอเรียกอะไรไม่รู้นะฮะอันนี้ก็เมื่อไหร่จะติดเนี่ย <laughs> นี่นะฮะเราก็เดินมาจะครบรอบแล้วเดี๋ยวเราไปหยุดกันที่ศาลาตัวเดิมแล้วไปปิดคลิปกันตรงนู้นแล้วกันนะครับผม มาเดินให้ครบให้ทั่วๆไงจะได้เห็นว่าเป็นยังไงนะครับ หลายๆคนที่อยู่ชลบุรีคงรู้อยู่แล้วนะครับผมแต่ก็เป็นไกด์ให้สำหรับคนที่มาเที่ยวแถวนี้เราแบบตรงกับ Community Day พอดีเผื่อจะแวะมาเล่นนะครับ จุ๊บ เกรดครับ ครบแล้วใช่ไหมตรงนี้เกาะลอยเนาะนะครับผมพูดไปยังรู้แค่บอกว่ามาชลบุรีนะแต่ตรงนี้เกาะลอยย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผมปกติรถจะแน่นมากเลยนะที่ผมเคยมานะครับแต่ว่าวันนี้แปลกดีว่ามีที่จอดเยอะอยู่ครับเยอะพอสมควรเลยนะครับผมปกติคือแน่นจัดๆเลยแต่ว่าร้อนมากทุกคนเห็นไหมเหงื่อผมนี่เต็มไปหมดเลยตอนนี้หลังนี่คือเปียกอะ <laughs> เดินเข้าไปทางนี้ก็จะครบแล้วนะครับนี่ลานจอดรถแล้วไม่มีอะไรนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้นิดนึงนะครับเราก็จะเลี้ยวขวาไปเลี้ยวซ้ายไปนะครับจะถึงแล้ว นี่นะครับผมข้างหลังนะครับไม่ได้ไปนะทุกคนตรงนู้นเป็นที่บอกนะท่าเรือเมื่อกี้นะครับผม ที่ไปเกาะสีชังใช่ไหมเขาจะต้องจอดรถแถวนี้ทุกคนแล้วก็มาข้ามเรือตรงนี้นะครับเอารถจอดไปเนี่ยนะฮะ ไม่ได้แบบเอารถไปด้วยเหมือนพวกเกาะช้างเกาะพีพีเกาะพีพีเอาไปได้ปะวะไม่รู้เหมือนกันแต่เกาะช้างอาจจำได้ว่าเอารถไปได้นะครับผมทุกคนเห็นใช่ไหมนะครับรางวัลนี้นะครับผม Rocket Radar นะฮะ นี่นะครับ นั่นแหละวิธีดอง Rocket Radar นะก็อย่างเงี้ยแหละครับผม <laughs> มีกี่ commu ก็นั่นแหละทุกคนผมได้ Rocket Radar ดองไว้เท่านั้นนะบอสตัวใหม่มาผมก็ถึงจะใช้ตีทันทีนะครับผมมา Shiny ร่างสามนี่มีจริงไหมยังไม่เคยเห็น ไม่ได้แปลว่าไม่มี <laughs> แต่ผมว่าไม่มีนะ จับมาขนาดนี้แล้วตั้งหลาย Community Day แล้วมันควรจะได้บ้างปะร่างสองกับร่างสามอะไม่เคยเห็นเลยทุกคนหน้าสุดท้ายนะครับรับรางวัล ใช้อ่ะยังยังใช้ ใช้ <laughs> สรุปมันมีไหมฮะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้คำตอบเลยนะ Shiny จาก quest อันนี้นะครับผมน่าจะไม่มี ผมเคยถามไปหลายคนแล้วนะฮะเขาก็ไม่มีใครมาบอกว่าเจอนะครับผมต้องห้ามลืมให้สับปะรดนะแล้วข้างหลังผมตรงนู้นนะผมคือวัดเนาะนะฮะแล้วก็ไอ้ศาลานู้นนะฮะคือศาลาที่เราเริ่มต้นนะครับผมข้างหลังนี้เองนะ ไม่มีอะไรนะครับมันครบถ้วนแล้วครับผมตรงนี้มีแค่นี้จริงๆนะฮะแต่ว่าถามว่าเสาเยอะไหมเยอะมากครับตามภาพเลยนะครับผมโอเคหมดแล้วเดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับผม นึกว่าคนจะเปิดรัวเยอะกว่านี้ครับอันนี้คือค่อนข้างผิดหวังนะแต่ว่าเสาเยอะไหมเยอะจริงๆครับผมแต่อาจจะอย่างที่ผมบอกทุกคนดันไปตรงกับเทศกาลที่คนแบบกลับต่างจังหวัดพอดีนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้มีเสาเสาแบบเปิดลงเปิดรัวเต็มไปหมดอะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะแจ็คพอตพอดีนะคนกลับบ้านนะฮะรอดูครั้งต่อๆไปแล้วกันไม่รู้ว่าจะได้มาอีกทีเมื่อไหร่ <laughs> ยังไงอย่างที่บอกนะทุกคนเจอกันแน่นอนนะครับวันที่ยี่สิบสามนี้นะครับที่สยามนะยังไงใครไปก็อย่าลืมแวะมาทักทายมารับโค้ดฟรีไปนะครับถ้าผมได้มานะครับผม <laughs> มาร่วมสนุกกับช่องเรานะผมมาคุยกันนิดหน่อยนะฮะอย่างคลิปที่ผ่านมาเนาะใครยังไม่ได้ดูก็ประมาณนั้นผมก็ชวนคุยเรื่อยเปื่อยนะก็หาเรื่องแจกรางวัล <laughs> แต่ให้มันมีอะไรหน่อยเออนะฮะมีความพยายามนิดนึงนะครับผมโอ้เกือบดีนะฮะ แล้วก็ท่ามันนะครับผมนี่ Mudshot Hydro Cannon นะไปเล่นได้เลยนะครับผมโอเค Community Day Classic หมดแล้วนะฮะเรามา Evo Shiny กันครับผมตามธรรมเนียมของเรานะฮะ สี่เจ็ดเฮ้ยร้อยเปล่าวะ ปกติได้สี่หกกว่าๆตลอดเลยครับตัวนี้สี่เจ็ดเจ็ดเลยครับผมคืออย่างที่ผมเคยบอกหลายรอบเลยนะตัวที่มาจาก quest อย่างเงี้ยนะครับเลเวลมันเท่ากันนะครับผม ซี พี มันเลยจะอยู่ในช่วงเดียวกันนะฮะดังนั้นเราสามารถแบบเช็คตัว ซี พี ได้เลยนะว่าร้อยหรือเปล่าโอ้ตัวนี้ เก้าแปด เก้าหก เก้าสามเลยครับผมเดี๋ยวขออนุญาต อีโวปิดคลิปก่อนแล้วกันนะฮะโปเกเด็กครับผม ซี อ นะฮะ มีตัวนี้ตัวหนึ่ง อ่ะตัวนี้ก็ได้นะครับ อี โว ปิดคลิปกันเลยนะครับโอ้ห้าร้อยหกสิบ <laughs> อย่างต่ำปั้นเล่นลีกล่างได้เลยอ่ะลีกพันห้าเนี่ยเพราะ อี โว เราได้แค่ห้าร้อยหกสิบอ่ะทุกคนนี่ดูซิลองอัพซิว่าถ้าเป็นพันห้ามันได้ถึงเท่าไหร่นะฮะ โอ้เกินมานิดนึงฮะได้แค่หนึ่งสี่เจ็ดเจ็ดนะครับผมวันนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะเล่นอย่างเงี้ยนะครับผมเล่นลีกล่างสุดนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัคร ด้านล่างนี้ได้เลยนะผมกดเข้ามานะมา support ช่องกันหน่อยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปไงฮะ <laughs> วันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับอ๋อสำหรับ supporter ที่ active อยู่นะผมมี Discord ให้ด้วยนะครับผมเข้ามาคุยกับผมต่อได้นะใครอยากคุยกับผมต่อก็เข้ามาเลยนะครับผมกด support และจอย Discord มาเลยนะครับวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีใช้